ฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในนี่คือเว็บมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับผม แล้วก็จะเอา อ่ะ นี่ไปหนึ่ง
จริงๆแล้วเดิมทีเราเป็นเตียงแบบนี้เรา
อ่ะ ไปอีกหนึ่งกล้อง
แบบนี้เราจะ
ไปอีกหนึ่งกล้องแล้ว
บางทีเรือมันจะมีใบไม้อยู่
บืนบืนบืน
วัตถุดิบถ้าเป็นวัตถุดิบ อย่างใบไม้ที่
อ่ะไปไป ไป
เราเป็นเตียงอาจารย์เดี๋ยวจะมีวิธีการ
ไม่ชนะดีเหรอเหรอ
สิ่งปี
อะไรวันนี้
ได้ได้เดี๋ยวจะให้ลดส่งอาจารย์ด้วย
ความเร็วไปที่ห้าร้อยนะครับ
ติดและไปเลย
ความเร็วไปห้าร้อยความเร็วห้าร้อย speed
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ความเร็วห้าร้อย speed หนึ่งพัน speed ได้มาความเร็วหนึ่งพันแล้ว
วิธีการทำเตียงให้มันอยู่ยังไงทำเตียง
โอ้ได้มาแล้วนะครับ เอ้ยได้มาความเร็วแล้วนะครับ
หนักเลยนะครับผมเราก็ต้องมาคัด
โอ้บึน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 
นี่คือการวิทยาศาสตร์เราจะไม่มีการสำหรับ
ความเร็วสองพันดีก็มี
เราก็มาคัดอีก
มีความเร็วด้วยนะครับ
มีเป็นเตียงไม้เป็นเตียงแบบนี้ก็ไปเป็นตัวนี้พอนี้เสร็จแล้วก็จะ
โอ้ย
ก็จะเคาะ
นะครับผม ความเร็วครับความเร็วความเร็ว ความเร็วเป็นที่เท่าไหร่
ที่นี่แต่ว่าวันหลังเราก็หาทางอาจารย์แล้วก็ทำที่บ้านเราจะได้เลย ด้วยเอง
มาความเร็วที่สามพันเยนนะครับสามพันก็ ความเร็วไปที่สามพันนี้ตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปอบแล้ว
ไปสามพันห้าร้อยแล้ว
นะครับ
ความเร็วก็ที่ระดับแล้ว
ทำไมรู้สึกเหมือนแบบมันแบบมันไม่ติดเลยอะครับ มันเป็นเหมือนไก่เกลี่ยไก่เกลี่ย
ตีเรื่อยๆนี้
แล้วทำไงต่ออ่ะ หลังจากนั้น
ความเร็วแล้วความเร็วความเร็ว
แล้วผมก็จะทำการ
นี่ไปที่
ก็จะให้อากาศแล้วก็
เอ่อ
คือให้สนิทให้อากาศได้เลย
นี่
เขาก็จะอยู่ในอยู่ในที่ไหนอะอยู่ได้เป็นสิบปีไม่ได้สิบปีแล้วก็ยังอยู่ได้
อืม
จริงเหรอฮะ จริงครับ โอ้ ถ้าพี่ครับ อบทีอบก็เก็บแล้วก็อบทีแบบนิดนึง แล้วก็
แล้วก็แล้วก็ขอบความเร็วไปที่ เอ่อหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
ดีครับ
โอ้วันนี้นะครับ โอเค หกพันหกพัน
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอเคแล้วก็ทำการความเร็วไปที่ เจ็ดพันนะครับ
ครับขอบคุณมาก
โอเค
ดีสนุกเพลิดเพลินมากสำหรับตัวที่
นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เพียงแค่สิบห้านาที ในช่วงหน้ากลับมาครับผมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยววิถีเกษตรกันต่อนะครับที่มะเฟืองย่านอำเภอพบพระนะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ย ว้าวชัยชนะแล้ว โอ้โห ชัยชนะแล้ว
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วก็
ต่อกันอีกนิดนึงนะครับน้องชายเลยครับคุณผู้ชมครับของดีในอำเภอพบพระยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราพาไปเที่ยวกันต่อ
โอ้โหรถเตยอ่ะนะ จะ เซอรี่ วู้ วันคือ
นี่คืออำเภอมีของดี ที่
อันนี้นะครับ
คน
จะทำแตกเลย โอ้ยปืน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  ความเร็วไปที่หนึ่งพันนะครับ โอ้ ความเร็วเป็นที่เท่าไหร่ นี่ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ
ที่เจ้าได้
โอ้โห ดูดิ โอ้โหตัวแน่เลย อู้หู
ว้าว
ลอง บืนมันมันมันบืน
ชุมชนดินแดงและชุมชนเคหะบ้านเกาะเรียง ชุมชนเกาะเรียงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
โอ้
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดั้งเดิมเป็นวิถีชีวิตชุมชนที่ผูกพันกับสายน้ำเจ้าพระยายาวนานและชาวพม่าก็เกาะเรียงและเดินแม่น้ำประ
มา ความเร็วไปที่
ชุมชนเกาะเรียงยาวนานและเป็นการยกระดับเป็นต้นไม้ใหญ่
เอ
และได้เป็นวัฒนธรรมสมุนไพรตะเคียนทองน้ำเค็ม
ความเร็ววะ
ทองศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์การผสมผสานบ้านแม่มะลิไม่ว่าจะเป็น
ความเร็วไปที่หนึ่งร้อยเอ่อสองร้อยแบบ
ชุมชนแห่งนี้สามารถประเพณีดั้งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่าจะเป็นพิธีสรงน้ำทำบุญเจ้าพ่อเกาะเรียง
นี่นะครับ
วัดช่องทองหรือเมื่อสง
โอ้โหแต่
วันหยุดนี้แวะเชิญชวนสู่พิธีทองเรียนทองชุมชนเกาะเรียงที่ชุมชนเคหะบ้านเกาะเรียงจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ ดาวพื้นที่จากธนาคารกรุงเทพ คุณผู้ชมครับจะตามน้องชายเลไปต่อที่
โอเค สรุปผล เป็นที่คนรับใช้นะครับผมหรืออะไรเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าสิบสองแล้วก็อันนี้ดีกว่า อันต่อไปเราก็จะเอาเปิดใน อ่ะไป ปึ๊บโอเคเชิญเลยไป โอ้โห ลื่นโอ้โห มาความเร็ว ความเร็วเป็นห้าร้อยดีกว่า เออชนดิเต็ง ฟิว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 โอ้โหล้มไม่ ลำไม่ล้มนะลำมอไซค์ไม่ล้ม ด้วยความเร็วไปที่เท่าไหร่ ความเร็วไปที่เท่าไหร่ ฟิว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 เฮ้ยเฮ้ยล้มล้มอีกแล้ว อือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มแอกล้มแอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยล้มล้ม นี่ วู้ วู้วู้วู้ ตามเป็นดูวีไฟเออ สองพัน ความเร็วสองพัน นี่ ไป ขึ้นไปเออ ขึ้นไปเออ เตกเตก โอ้โห สามพันห้าร้อยอันนี้ครับ อุ้ย จูนความเร็วจูนความเร็วจูนความเร็วเฮ้ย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 จูนความเร็วอีกแล้ว โอ้โหจูนความเร็ว โอ้จูนความเร็วจูนความเร็ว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 จูนความเร็ว สายอยู่ด้านนอก โอ้ยจูนความเร็วอีกแล้วว้าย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 จูนความเร็วจูนความเร็วเว้ยเฮ้ยไม่ เดี๋ยวจุด เฮ้ยตรงจุดความเร็วตรงจุดความเร็วแล้ว อ่าชัยชนะแล้ว ฮู้ฮู้ เราจะเป็นคนรับใช้ เอ่อถ้าหากว่าเป็นคนรับใช้แล้วก็นี้เป็น เอ่อไม่ต้องอะไรนะครับ อันนี้กว่า
เนื่องจากสะพานมันเป็นที่สูงขึ้นลง
อันนี้ก็คือสะพานขวม
อยู่ทาง
โอเคสะพานนเรศวรใช่ไหม เย่ตอนนี้ดีกว่า ไป
เราจะอยู่กับเรือแยกเขตของเจ้าเมืองเป็น
วู้ความเร็วที่เท่าไหร่
เป็นเราทำให้ขึ้นมันย่อยย่อยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใช่ใช่ใหญ่
โอ้โหจะตีเลย รีบรีบโอ้ยเอ้ย
ขึ้นเรือ
รีบ
ยี่สิบกว่าปีเป็นเป็นยาที่ฉีดแค่น้ำ
บุยมึงไม่ ดูดิมันมาแล้วมันมาได้ยังไงวะเนี้ย มันมามันมาเวียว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  โอ้โหเดี๋ยวตกลงมาเดี๋ยวตกลงมา บืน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 
เป็นที่เรา
ฟิวโอ้โหมันเป็นเฮ้ยมันลอยได้มันลอยได้เอ้ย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 มันจะ รู้สึกว่าจะทำไมมันลอยได้นะครับผม โอ้โหรถมันลอยได้นะครับ เฮ้ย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 จะเกือบจะเกือบเอ้ยจะเกือบ เดี๋ยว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  ความเร็วก่อนตัวความตัวความ มาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟิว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  ดูคันนี้นั่นเลยครับผม ว้าว เวทเวทระวังระวังระวังเอ้ยข้ามข้าม อุ้ย ตายเลย โอ้โหไม่รอดจริงๆแล้ว ตายเลย ลมมอที่จะตายเลยเหรอครับ โอเคนะครับผมไว้ชอบคลิปนี้ครับขอรถที่จากกดไลค์กดแชร์ตามช่องกันก็ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ